เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นค่ะทุกคน กำลังดันดิน อยู่ดีๆ มีโทรศัพท์ขึ้นมา ขอความช่วยเหลือค่ะทุกคน พอดีพี่เขารถคันสีเขียวรถไถเหมือนกันค่ะ ติดหล่มค่ะทุกคน เราจะต้องไปช่วยแล้วล่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน บอกลูกไร่ไว้บอกเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวไปช่วยดึงรถพี่เขาก่อน เส้นทางเดิมค่ะ เส้นทางที่เราหลงกันวันนั้นที่เราทำทางไว้แล้วค่ะทุกคน วันนี้น่าจะสะดวก น่าจะไปได้เร็วค่ะ ผ่านมาทั้งที่ลูกไร่ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเสร็จงานที่ไหนแล้วให้มาดันให้หน่อย ให้มาปรับที่ตรงนี้ให้หน่อยนะ น่าจะเป็นงานสุดท้ายของฤดูกาลนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปช่วยพี่เขาก่อนค่ะ เพราะว่าเขาติดอยู่นานแล้ว ที่ที่เราจะไปกันนะทุกคน เราไม่คุ้นเคยทางด้วย เพราะว่ามันอยู่ทางใต้เกือบสุดของเกาะอะค่ะ เราจะไปทางไหนกัน เรายังไม่รู้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าทางที่เราไปก็คือทางที่เราผ่านมาวันนั้น นอกจากนั้นแล้ว เราก็ยังไม่รู้เลยค่ะจะไปทางไหนกัน ผ่านมาก็ชมหาดสวยๆค่ะทุกคน ชมหาดชมวิวไปเรื่อย มาถึงร่องน้ำใหญ่แล้วค่ะทุกคน ร่องน้ำลึก ร่องน้ำใหญ่ที่วันนั้นเราทำทางลงไว้อะค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว เราทำทางไว้หมดแล้วค่ะทุกคน คงใช้เวลาเดินทาง ไม่น่าจะถึงชั่วโมงน่าจะถึงค่ะ แต่วันนั้นสิวันที่เรามาบุกเบิกใหม่ค่ะทุกคน เราใช้เวลาตั้ง2 ชั่วโมง กว่าจะกลับถึงบ้านได้ แต่ตอนนี้ทางสะดวกแล้วค่ะ น่าจะเร็ว ผ่านร่องน้ำใหญ่แล้ว เราก็มาเจอตรงที่เราทับท่อของลูกไร่แตกค่ะทุกคน วันนี้ไม่น่าจะแตกนะ เพราะว่าเราได้ดันดินถมกลบท่อไว้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ดูก่อน ถ้ายังบางอยู่ เราก็อาจจะดันกลบอีกที วันนี้ไม่แตกค่ะทุกคน ไม่ต้องเสีย100แล้วนะคะ ผ่านฉลุยค่ะวันนี้ ผ่านแล้วค่ะ กลบไว้อย่างแน่นเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราจะต้องเดินทางประจำ เพราะลูกไร่เราอยู่ช่วงนี้เยอะค่ะ ผ่านจากท่อน้ำมาแล้ว ก็มาถึงกองไม้ค่ะทุกคน กองต้นไม้ที่เขาตัดแล้วก็ทำเป็นแนวไว้อะค่ะทุกคน เราก็ผ่านมาแล้ว ที่ตรงนู้นนะคะ ที่เตียนๆนู่นน่ะ คือตรงที่เราจะต้องไปถามทางเขาอีกทีค่ะทุกคน ที่ตรงที่เตียนๆตรงเนี้ยค่ะ คือลูกไร่ของเราเองที่เรามาไถไว้ วันนี้เขาเริ่มปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องจอดลงไปถามทางเขาก่อนค่ะทุกคน